สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกๆท่านทุกๆคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงเอาพี่น้อง เนาะหลังจากรัฐบาลไทยเพิ่นออกไปพี่น้องประกาศเป็นทางการเรียบร้อยแล้วก็คือ606 3ตัว แล้วก็2ตัว94ครับ เนาะล่างเต็มๆสำหรับ เจ๊เหงียน มื้อนี้เฮาจะมาพูดถึงตัวเลขแนวทางของเจ๊เหงียนได้อพี่น้องเด้อ ให้มา3งวดแล้วพี่น้องเข้ามา3งวดเหมือนกัน เนาะกับทางช่องเอาขอบคุณเพิ่นเป็นนัก คำนวณพี่น้อง เนาะงวดที่ผ่านมาเลขหน่อยพี่น้องหาบ่ได้อีกแล้ว เลขเพิ่นให้มาเห็นบ่นี่ ให้มาตั้งแต่ตอนงวดเลย ก็คือนี่แหละเห็นบ่947ฟันไป47บน เนาะล่างมาฟันยังมาฟันตัวนี้อีกพี่น้อง59 49เนาะเข้าทั้งนี่พี่น้องว่า ตัวเดียวกันถือว่างบหน่อยห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ก็คือ ฟันล่าง49 94เนาะ94 95มีแค่นี้ล่าง เนาะละบน มีแค่นี้พี่น้อง บนกับ497ที่กันเพิ่นให้แค่นี้ ถือว่าน่าติดตามเนาะถ้าใคร รอ
เจ๊เหงียนเหรอ
เจ๊เหงียนครับผม
4994
เลข ให้ตั้งแต่หลังออกคือกันคือจังกับมือนี้แหละ
หาแนวทางเจ๊เหงียนนะคะ
แล้วก็มือสุดท้ายก็มายังจำตัวเก่าบ่ถิ่มเพิ่นว่า เอาสำหรับมื้อนี้รอติดตามครับผมครับผม เอาครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีเจ๊เหงียนครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อ้าวพี่น้องเอ้ย เอาเป็นกำลังแรงใจเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อที่หาตัวเลขแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ ให้มีโชคมีหมานก็อย่าลืมคิดฮอดเพิ่นเจ๊เหงียนครับผมเนาะงวดที่ผ่านมา ฟันลางพี่น้อง9แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ4กับ5จับใส่กันพี่น้อง ออกล่างเต็มๆ งวดที่3นี่นะเจเนาะ
จ้า
งวดที่3นะพี่น้องที่ติดตามมา กับทางช่องที่ลงให้พ่อแม่พี่น้อง งวดนี้พี่น้องพิจารณาดีๆ โชคหมานบ่ละเจ๊
จ้า
<laughs> ขึ้นเงินบ่ให้แล้วอยู่พี่น้องไปขึ้นเงินหัวตะมาว่าซั่น <laughs> เอางวดนี้ วันที่16กันยายนนี่เจ๊เฮ็ดไป
จ้าเฮ็ดไว้แล้วจ้า
โอ้ เฮ็ดไว้แล้ว หาไว้ไปยัง ฮะสั่งไป
ยังบ่ทันนี่จ้ะ
ว้าย เอาพี่น้องเอ้ยเจ้าของผู้เพิ่นคิดค้นกับว่าได้หาไว้อยู่ แต่ว่าหลังจากนี้ จะหาได้บ่แค่นั้นล่ะ เอาพี่น้องหาได้ก็หาไว้เพิ่นพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เพราะว่าคนรอกันทั้งประเทศเลย เป็นจังไดเจ๊สูตรของเจ๊มีตัวใดแน่งวดนี้ ครับ
งวดนี้ก็ วิ่งล่าง ขึ้นหนึ่งจ้ะ
โอ้ หนึ่ง เม็ดเดียว
จ้ะหนึ่งบ่ปักหลัก
หนึ่งบ่รู้ว่ามันจะอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่ว่าหนึ่งมาแท้
จ้ะ
ปาดโทษพี่น้อง เอาตัวนี้อันนั้นหรือเปล่า กดไป เอาพี่น้อง ล่าง ตัวเดียว หนึ่งครับ นี่ละพี่น้องเฝ้าไปหาลอตเตอรี่ได้ยินอยู่ ประเทศใดจังหวัดใดเฝ้าไปหา คือติดหนึ่งครับ ตัวที่มาประกบคือตัวใดเจ๊
ตัวที่มาประกบมีสองตัวจ้ะ
ครับผม
3กับ7
โอ้ นี่ละพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเห็นไหม9ตัวเดียว ตัวที่มาประกบก็คือ4กับ5ออก94แต่ว่า งวดนี้1ตัวเดียว เอาหยังมาแปะใส่ก็ได้ว่าสั่นแต่ว่าต้อง3กับ7เท่านั้น มันมีโอกาสไปใส่ได้หลายเจ๊31 37จังสี่บ่
จ้ะมันอาจจะ71ก็ได้
มันเป็นไปได้แค่3ตัวพี่น้องเดียวนี่ถ้าว่าขั้น1 3คือสียากละ
จ้ะ
ขัน31 37หรือว่า17 37บ่แม่น ต้อง17เนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ
17
เน้นหนึ่งอย่างเดียว
31 แต่ว่าติดหนึ่ง
จ้ะติดหนึ่ง คันถ้าผู้ว่ามักเก็ตกับสามนั่นก็ เอาตัวขึ้นมาใส่ก็ได้จ้ะ
แต่ว่าต้องติดหนึ่ง
จ้ะ
นั่นพี่น้อง ยืนไว้ขึ้นหนึ่งได้อพี่น้องเด้อ เอา เป็นไปได้แค่ 17เอา จะลงให้เด้อเจเด้อมักบ่
จ้า
17
ลง17กับ31ไว้นะจ้ะ
31 71นี่เป็นตัวร่องซะ71เพราะว่ามันเป็นได้แค่นั้น
จ้ะ
71 71 31 1นั่นแหละ แต่ว่าอันนี้คือต้องติดหนึ่งถ้าใครไม่ชอบนอกจากนี้ซื้ออีหยังก็ได้ให้ติดหนึ่งเนาะเนาะเจเนาะ
จ้ะ
อ้าวพี่น้องนี่คือลางเด้อ ฟันมาแล้ว ได้ยินมิฉะนั้นมิฉะนั้นได้ยินตัวนี้แล้วฝ้าวหาเลย เอาบนนะเจ๊บานนี่
บนเดี๋ยวนี้พอจะได้ตัวเดียวเดี๋ยว
อ่ะ
รออีก5 นาที
เอา
โอ้ยมันป้าโอ้สดๆเลย
โอ
เพราะว่ามันใน
้ ว่าเป็นหยังเจ๊รอได้
บอก FC ว่าอีก5
จ้ะจ้ะ
นาทีมันมา
อีก5 นาทีรอได้บ่พี่น้อง
เป็นกำลังคำนวณอยู่
<laughs> บนเนาะ
เอา
เอา
ล่างไปก่อน
นี่คือล่างเม็ดเดียว เนาะตัวเดียว ล่างของเจ๊เหงียนพี่น้องเนาะใครที่รองวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆ94เนาะล่างฟันล่างออกล่างพร้อม งวดนี้เป็นงวดที่4ได้พี่น้องเด้อสำหรับเจ๊เหงียนครับผมเนาะ ใครอยากได้ตัวเดียวก็คือ ติดหนึ่ง พี่น้องได้มาจากใดคือเรือฝันมาจากใด ต้องติดหนึ่งไว้ อย่า หนีจากหนึ่ง เนาะสิ12ก็ได้ สิ14ก็ได้ แต่ว่าของเจเพิ่น จับให้แค่นี้พี่น้องมีแค่นี้ พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งอันนี้เฉพาะล่างเท่านั้น เนาะที่แม่นได้เอามาให้17 31 13นี่ก็ โอกาสเนี่ยไม่ยากพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาเป็นได้แค่นี้ เนาะสำหรับล่าง แต่ว่าก็มีโอกาสได้เบิดทุกตัวพี่น้องไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เลย1771 1331ว่าหันดังสนั่นเลย มีโอกาสเลยเลยกระไร31นี่พี่น้อง ให้มาแล้ว
หรือจะแตกงวดนี้
ถึงเวลาแล้วถึงเวลาออกได้นี่คิดว่า
หรือจะออกงวดนี้ หามาโดดแต่ 31
<laughs> ถ้ามาโดดนี่วังหันกะ
เออสองรอบเลยเนาะตอนนั้นก็หลัง
ดังฟ้าปีนคือกันบ่มีคือกันแต่ว่างวดนี้บ่เนี่ย
16 สิงหาที่ผ่านมาเหรอ16 สิงหาที่ผ่านมากันยังแล้วก็มา1 กันยาก็ยังไม่มาหรือจะมา 16
ดังสองรอบแล้ว31นี่ดังมาตั้ง16ปุ่นพี่น้อง
16 สิงหา
16 สิงหามา1กันยาว่าหันกะดังงวดนี้จะมาลอยออกอีกพี่น้อง ไม่แน่นะ นี่
งวดนี้คืออย่ามันมาอันตัวเก่าเถอะกับจ้ะ
เฮ้ยอันไหน
คำนวณได้74อีกแล้ว
โอ้
เฮ้ย
โอ้เอา
ที่
ขีดเขียนไปเขียนมาได้ตัวเก่าบ่เจ๊
อันไหน74บนบ่เจ๊
เลขสองตัวบนนี่จ้ะ
สองตัวบน
อ้าว สองตัวบนครับบัตรนี้รอใครที่รอมาแล้วครับผม ขีดขีดเขียนเขียน ได้ตัวเก้าว่าสั้น มันมีตัวไหนเจ๊ได้ตัวไหนเนี่ย
ได้74น่ะจ้ะเลขคำนวณ
74คำนวณ
74ตัวเดิม
จ้ะ
เอาไม่แน่นะเห็นวางวัดวางหัน ออกข้างบนข้างล่าง
74 แต่ว่าเลขเด่น คือ0กับ5จ้ะ
โอ้
เด่น0กับ5
อ่ะ
เลขธูปนั้น เลขธูปนั้น345จ้ะ
จุดละบ่เจ๊อย่าดิ
จุดแล้วจ้ะ
จุดตอนไหน <laughs> อ้าวเลขธูปพร้อมพี่น้อง3 4 5เลขธูปพอจุดขอผู้อยู่บ้านเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง
ลงให้เพื่อนกันเลยถูก
แต่ว่า ตัวเด่นหมายถึงเฮามาจับใส่บ่เจ๊จับใส่74บ่
จ้ะมันเป็นตัวเด่นแต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิมาบ่มาจั่งซี้นะจ้ะเพราะว่าบางหันมันก็เด่นเด่นอยู่5กับ0อาจจะมาหรือบ่มา
เอาแต่ว่าบนเจ๊ได้7 7 7 4ตัวเดียว
จ้ะ
3ตัว
คำนวณได้74แต่ว่า เลขธูปนั้นสามตัวคือ345
เอาเป็นชุดต่องวดแล้วกันเนาะเจ๊เนาะได้3 ตัวจังมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งเนาะ
จ้ะ จ้ะ
วันนี้วาง74ไปก่อนเนาะ
คือตอนนี้คือว่าง2ตัว เนาะบนกับล่างและการเรียกทูบ ให้ เพิ่นคิดดีๆก่อนให้เพิ่นฟันแม่นๆพี่น้องเพิ่นจะจัด3ตัวให้พ่อแม่พี่น้องงวดนี้เพิ่นว่าน่ะ เนาะ เลขทูบจุดอยู่อัน
พุ่มหน้า
พุ่มอยู่บ้านบ่เจ๊
จ้ะจุดอยู่บ้าน
โอ้วันพระพร้อมติ
โอ้มัน
โอ้ โอ้ติ
ฝากเลขลาวนำแหน่จ้ะมื้อแลง
เอาเดี๋ยวเจ๊ อย่าเฝ้าครับอันนี้
รัฐบาลไทย
เอารัฐบาลให้ก่อน เนาะเดี๋ยวเล่าแอดมินจะ ตั้งหัก เนาะเอาพี่น้อง เห็นกันหรือยัง เห็นกันหรือยังนี่คือชุดเต็มของ เจ๊
คือบนนี่เพิ่นวางไว้74ก่อนนะชุดเต็มเพิ่นเดี๋ยวออก
ชุดเต็มหันออก
ชุดเต็มยังไม่ออก ปกติมันจะมีชุด3ตัว
ครับผม
แล้วก็2ตัวแล้วก็ตัวเด่นอันนี้เขาได้มาให้ครบ
กับมีคู่สองคู่หันล่ะพี่น้อง
กับเลขฝันเพิ่นแต่ว่าฝันนี่ต้องท้ายๆเพิ่นบอก
เอาอันนี้แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อสำหรับแนวทางเจ๊เหงียนครับผม
จ้ะ
แคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะสำหรับตัวนี้เนาะล่างติดหนึ่งบนได้ตัวนี้เลขถูกเพิ่นได้ตัวนี้คือเบื้องต้นตองวดครับผมเฮงๆปังๆครับผม